สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นกางเกงขาเดฟ จะเป็นซิปหลัง ซิปข้าง หรือซิปหน้าได้นะคะ ให้เอวมาอยู่ที่ 34 นิ้ว สะโพก 40 เป้า 27 ปลายขา 13 ความยาว 35 ใต้ขอบนะคะ เป้าใต้ขอบ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามาเลยค่ะ 5 นิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นกลางเป้าเลยค่ะ ตียาวมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางเป้า ได้ในจุดนี้นะคะ จากริมบนลงมาประมาณ 2 นิ้ว ตีเป็นเส้นเอว เราจะหาเป้านะคะ เป้าให้มา 27 ใต้ขอบ จับแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง ได้ 13 ครึ่ง เราทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไป 2 นิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่ 11 นิ้ว จากเส้นเอววัดลงมาเลยค่ะ 11 นิ้ว 11 นิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะ จากเส้นเป้านะคะ เราวัดขึ้น 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกค่ะ ได้ในส่วนนี้นะคะเราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกให้มาอยู่ที่40นิ้ว หาร4เลยค่ะ เท่ากับ10นิ้ว เราทำชิ้นหน้านะคะ จากเส้นกลางเป้าวัดมาเลยค่ะ10นิ้ว ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะเราจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง10นิ้วค่ะ จากจุดนี้นะคะ10นิ้ว ได้แล้วตี ไว้นิดนึงค่ะตรงๆ เรามาดูในส่วนของความยาวนะคะ ให้มาอยู่ที่35ใต้ขอบ จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ35ใต้ขอบ ได้แล้วตีมาเลยค่ะเป็นเส้นกางเกงยาว ในจุดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆวัด เอวเข่า จากเส้นเอววัดลงมาได้เลยนะคะถ้าวัดเอวเข่าไว้ ถ้าไม่ได้วัดนะคะ จากเส้นเป้า กับเส้นกางเกงยาวเนี่ยค่ะจับแบ่งครึ่ง ติ๊กไว้นะคะ แล้ววัดขึ้น2นิ้ว เป็นเส้นเข่านะคะ เส้นนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ ตีมาค่ะเป็นเส้นเข่า ได้ในส่วนนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของเป้ายื่นด้านหน้า จากเส้นกลางเป้านะคะ วัดมาค่ะนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะนิ้วครึ่ง จากมุมขึ้นมา1นิ้ว โค้งเป้าหน้าค่ะ ได้ในจุดนี้นะคะเราจะ แบ่งครึ่ง หาเกณฑ์แบบหน้าขานะคะสำหรับวางแบบแนวผ้า จากเส้นเป้ายืดนะคะ กับเส้นสะโพก จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ เส้นเป้ายืดนะคะ แล้วก็เส้นสะโพกแบ่งครึ่ง ได้แล้วก็ตีแบบ ตรงๆเลยค่ะเป็นเกณฑ์สำหรับ วางผ้านะคะ ถ้าไม่แน่ใจใช้วัดค่ะ จากเส้นกลางเป้านะคะวัดมาค่ะ มาถึงจุดนี้4 นิ้วกับ1กระเบียด แล้วก็วัดขึ้นมาค่ะ4 นิ้วกับ1กระเบียด4 นิ้วกับ1กระเบียด ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นเส้น หน้าขานะคะ สำหรับวางเกณฑ์ผ้า เพื่อไม่ให้ผ้าบิด และในส่วนนี้นะคะเป็นขาเดฟ ปลายขาให้มาอยู่ที่13 นิ้ว13 นิ้วนะคะ เราจับ แบ่งครึ่งเลยค่ะ13 นิ้วแบ่งครึ่งนะคะ ได้อยู่ที่6 นิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้านะคะลบไปครึ่งนิ้ว เหลือ6 นิ้ว6 นิ้วเราจับแบ่งครึ่งนะคะ ได้อยู่ที่3 นิ้ว เราวัดมาเลยค่ะ จากเส้นกลางนะคะ3 นิ้วจุดเนี้ย3 นิ้ว จุดนี้ก็มา3 นิ้วนะคะ จากตรงนี้มาเท่ากับ6 นิ้ว ได้ในส่วนนี้เราตีเส้น ข้างเลยค่ะ ตีมาหาเส้นสะโพกนะคะ สะโพก ตีลงไปหาปลายขาเลยค่ะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ ตอนนี้เราวัดในส่วนของ ในส่วนนี้นะคะ4 นิ้วกับ1กระเบียด หรือ4 นิ้วกับ2ขีดนะคะ เราก็วัดมาค่ะให้เท่ากัน ส่วนเนี้ยกับส่วนเนี้ยเขาจะต้องเท่ากัน4 นิ้วกับอีก1กระเบียดนะคะก็ได้ในจุดนี้ ตีเลยค่ะ จากเส้นปลายขา โค้งเป้าหน้าเลยค่ะ ขาชิ้นหน้าได้แล้วนะคะเป็นทรงขาเดฟ ดูในส่วนของเอว จากเส้นกลางเป้านะคะวัดเข้า ครึ่งนิ้ว ตีมาหาเส้นสะโพกค่ะ จากเส้นเอววัดลงมาครึ่งนิ้ว เป็นเอวชิ้นหน้านะคะ เอว ให้มา34หาร4ได้8 นิ้วครึ่ง เราทำชิ้นหน้านะคะ ในจุดที่เราวัดเข้ามาแล้วนะคะ8 นิ้วครึ่งบวกเกตไปอีก1นิ้วเป็น9 นิ้วครึ่งวัดมาค่ะ9 นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะมาถึงจุดเนี้ย9 นิ้วครึ่ง โค้งสะโพก เกต ด้านหน้านะคะ4 นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ4 นิ้วครึ่ง เกต1นิ้ว ข้างละครึ่งนิ้ว ข้างนี้นะคะครึ่งนิ้ว ข้างนี้ครึ่งนิ้ว เป็น1นิ้วนะคะวัดมาค่ะตีลงมาเลยค่ะเป็นเกล็ดด้านหน้า แต่นี้เราจะทำกระเป๋าไหม จะเป็นซิปข้างกระเป๋าข้าง1ใบก็ได้นะคะ จากเส้นเอวเนี่ยวัดลงมา1นิ้ว กระเป๋า5 นิ้วครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในแนวแบบ ซิปข้าง กระเป๋าข้าง1ใบ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าเฉียง จากเส้นข้างเนี่ยวัดเข้ามา นิ้วครึ่ง ลึกสักประมาณ6นิ้ว6นิ้วครึ่งเนี่ยได้เลยนะคะแล้วแต่ชอบ อันนี้ช่าง6นิ้วครึ่งนะคะใช้ไม้โค้งค่ะให้เขามีโค้งนิดๆอันนี้จะเป็นกระเป๋าเฉียง ถ้ากระเป๋าเฉียงเนี่ยจะไป จะซิปข้างก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะหนานิดนึงหรือจะไปซิปหน้าซิปหลังก็ได้นะคะ ได้แล้วเราปิดเกล็ด ขีดเอวชิ้นหน้าค่ะ อันนี้คือเอวชิ้นหน้านะคะ อันนี้คือเอวชิ้นหน้าอันนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ ชิ้นหน้าเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้ สีแดงนะคะจะได้ดู เห็นชัดๆ จากเป้ายื่นด้านหน้า วัดออกมา2นิ้วครึ่ง ตรงนี้นะคะ2นิ้วครึ่ง วัดลงมาครึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้ว ในจุดเนี้ยเราวัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเป้าหลัง จากเส้นนี้นะคะวัดเข้า2นิ้ว ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นเป้าหลัง จากเส้นเอวเดิมนะคะเราวัดขึ้น1นิ้วจากเส้นนี้นะคะ1นิ้ว เอว8นิ้วครึ่ง บวกเกต1นิ้วเป็น9นิ้วครึ่ง วัดมาค่ะ9นิ้วครึ่ง ได้แล้วเราจับแบ่งครึ่งเลยนะคะ9นิ้วครึ่ง เราวางไม้เป็นฉากนะคะ ลงมาเลยค่ะเขาจะเฉียงมาทางเป้าเนี่ย เกล็ดยาวอยู่ที่4นิ้ว จากจุดนี้นะคะ4นิ้ว เราทำเกล็ดอยู่ที่1นิ้ว ข้างละนะคะ ครึ่งนิ้ว ข้างนี้ก็วัดไปค่ะครึ่งนิ้ว ดีมาค่ะเป็นเกล็ดด้านหลัง เราจะดูในส่วนของสะโพกนะคะ ด้านหน้าเราไม่ได้บวกนะคะ จะมาบวกอยู่ที่ด้านหลัง วัดเส้นเป้าหลังนะคะเส้นสีแดง สะโพก40หาร40นิ้ว เราทำชิ้นหลังบวกไปครึ่งนิ้วค่ะ เขาเป็นทรงที่สะโพกไม่หลวมมากนะคะเป็นแบบ ทรงเดฟเราไม่ได้ใส่ยางนะคะบวกแค่ครึ่งนิ้วพอค่ะ ก็10นิ้วบวกครึ่งนิ้วเป็น10นิ้วครึ่งวัดมาเลยค่ะ10นิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะ10นิ้วครึ่ง ได้แล้วเราก็โค้งสะโพก ตอนนี้เราดูในส่วนเนี้ยถ้าเขาหักมากเนี่ย ปกติช่างเนี่ยจะ ชิ้นหลังเนี่ยช่างจะออกมาขาในที่เดียว ขาในที่เดียว1นิ้ว แต่อันนี้ดูแล้วถ้า เป็นทรงเดฟนะ เขาจะ ออกมากไปเราก็จะออกข้างนี้ด้วยนะคะครึ่งนิ้วข้างนี้ครึ่งนิ้ว วัดมาค่ะครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นแบบขาตรงขากระบอกช่างจะออกขาในที่เดียวนะคะ อันนี้แบบเขาปลายเขาสอบ ครึ่งนิ้วค่ะจากเส้นข้างชิ้นหน้านะคะวัดออกครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วเราก็ตีเลยค่ะ เป็นเส้นชิ้นหลัง อันนี้เขาก็จะง่ายขึ้นเพราะว่า ขาเขาจะเล็กนะคะเส้นเขาจะได้ไม่หักมาก ได้ในจุดนี้ ขาด้านใน เราก็ออกมาครึ่งนิ้วค่ะ จากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้ว ตรงนี้ก็ครึ่งนิ้ว แต่ถ้าเขาหักมากเนี่ยตรงนี้3กระเบียดได้นะคะ ก็โค้งมาเลยค่ะเป็น ขาในด้านหลัง ถ้าเขาหักมากเราออกมานิดนึง ประมาณ3กระเบียด ได้แล้วเราโค้งเป้าหลังเลยค่ะ ก็อยู่ประมาณเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยค่ะเราโค้งนอนๆ เอวชิ้นหลังเราก็ปิดนะคะโค้งเอว ถ้าเอวใหญ่แบบนี้นะคะ ทำขอบโค้งนะคะ EP ที่76วิธีทำขอบโค้ง เราลองมาวัดปลายขาดูนะคะ13นิ้ว ด้านหน้า6นิ้ว13นิ้วนะคะตามที่เราต้องการ ตอนนี้เรามาวัดเป้าค่ะ เป้า27ใต้ขอบ ชิ้นหน้าอยู่ที่11นิ้ว27นิ้ว ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดเกล็ดโค้งใหม่นิดนึงค่ะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะเป็นกางเกงทรงขาเดฟ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ